ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยครับ ครับ
เฮ้ยทำไมอาจารย์แม่งไม่ยกคลาสวะ
เออ แม่งไอ้เหี้ยกูโคตรขี้เกียจเรียนอะ
โหทำมันบ่นพวกมึงอ่ะมาก็สายชื่อก็ไม่ได้เช็ค
เฮ้ยมึงแม่งดูนั่นดิ กูว่าหน้าตาเงี้ย ซิ่วมาชัวร์
รู้ได้ไงวะ
โอ้โห ไอ้เหี้ย กูมีเซนส์บอกเบาๆอ่ะ
เออเฮียหน้าแม่งก็แก่ ผมแม่งก็ยาวอย่างกับบ๊อบมาเล่เลย
ไอ้เหี้ยบ๊อบมาเล่เลยเหรอ
อ้าวพี่สวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ต้องหวัดดีเราหรอก
อ้าวทำไมอะพี่
เราปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง ไอ้เหี้ยกูเห็นผมยาวๆนึกว่ารุ่นพี่ อ้าว ซิ่วมาแล้วเหรอ
อ๋อผมเรียนกศน
ในกศนอ๋อเออเออเออ
ครับ
วันนี้ร้อนนะ
ร้อน
หาอะไรอ่ะ
ไปแค่
ไม่มี
ครับไม่มีครับ
อ่ะ เนี่ย
ขอบคุณครับ
มึงเล่นกีตาร์ด้วยเหรอ
รู้ได้ไงครับอะ
ก็น่าเห็นปิ๊กน่ะ กูก็เคยเล่นกีตาร์เคยมีวงด้วย มึงมีวงป่ะไม่ใช่ว่าเล่นโชว์สาวอย่างเดียวนะ
เคยมีครับวง ตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปหมดแล้วครับ
ทำไมอ่ะไม่ได้เล่นเลย
ก็ต่างคนต่างแยกย้ายคนละที่คนละทาง
อ๋อไปเรียนไกลใช่ไหมเออเออ
ใช่
เยี่ยมอืมรวมวงยากไกลๆอ่ะ
แล้วมาทำอะไรครับเนี่ยวันเนี้ย
เป็นสวัสดิ์ปีหนึ่งรุ่นพี่เรียกรวมสิบเอ็ดโมงอะมั้งยังไม่เห็นใครเลย
อืม
นาฬิกาก็เสีย
นี่ก็สิบโมง สิบโมงสี่สิบห้าแล้วนะครับ
ใช่เปล่า ไอ้เหี้ยอีกสิบห้าทีอยู่ไหนอ่ะนาฬิกา ไอ้สัตว์ยังสิบโมงอยู่เลยไอ้สัตว์นาฬิกาตาย เออเออเออกูไปละ
ครับไว้เจอกันครับ
เออ เออเออไปละ เอ้ยเอ้ยมึงชื่ออะไรวะกูชื่อกบนะ
ชื่อท็อปครับ
ท็อปนะเอ้ยเจอกันเพื่อน
เจอกันครับ เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ แค่หยอกเล่นแค่นี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอไอไอท็อปไอท็อป
ครับ
มึงว่างป่ะ
ผมจะกลับแล้ว
ไม่ต้องกลับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ยังเย็นยังไม่เย็นเลยไปเล่นกีตาร์กูหน่อย
เล่นที่ไหนครับ
นี่นะตึกศิลปกรรมช่วยค่าอาสา
ผมจะกลับแล้วดิกีตาร์ผมก็ไม่มี
นะ กีตาร์ไม่มีไม่เป็นไรกูมีให้ไปเล่นนะให้กูหน่อยเล่นให้กูหน่อยนะ
ครับ
เออเออโอเคนะตึกศิลปกรรมนะสี่โมงนะ โอเคนะเออเออเออ
เราจะไม่มีทางรู้หรอกว่า ที่ไหนมันจะดีที่สุด แต่ถ้าเป็นที่ที่เรามีความสุข และได้เป็นตัวของตัวเอง ที่นั่น ก็คงเหมาะกับเราที่สุดแล้ว